GEA สี่ห้าห้าสี่ บ๊ายบายนะครับ เอาละครับขณะนี้ขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามเก้าหนึ่งนะครับออกจากสถานีรถไฟป้ายหยุดรถพญาไทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางไปยังชุมทางฉะเชิงเทราครับ บ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามเก้าหนึ่งในช่วงเย็นนี้ครับ